ครับ SK ครับ คลิปนี้มาทำความเข้าใจในเรื่องของ duty cycle นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ duty cycle เนี่ยก็จะ พูดถึงในเรื่องของเครื่องเชื่อมกันเป็นหลักนะครับ เรามาดูสเปคอันนึงนะครับ เป็นสเปคของเครื่องเชื่อมนะครับ ก็จะมีกำหนดไว้เลยนะครับว่า duty cycle เนี่ย 60% นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ ยี่ห้อหนึ่งนะครับเขาก็กำหนดมาเลยนะครับว่า duty cycle maximum นะครับ 80% นะครับ ตรง mark สีแดงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ duty cycle 60% นะครับ เนี่ย 60% นะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ 60% เราสังเกตที่ตัวราคานะครับ นี้ราคา 7,000 กว่าบาท แล้วก็เราดูตัวนี้นะครับ duty cycle เขาบอกว่า 20% อันนี้ไม่ทราบว่าผิดหรือเปล่านะครับ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างต่ำนะครับ คือทำงาน 2 นาทีต้องหยุดพักถึง8 นาทีอะไรแบบนี้นะครับ ก็แทบจะไม่ได้ทำเลยนะครับ แล้วดูราคานะครับ ในเกณฑ์ราคานะครับ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับว่า duty cycle ตรงนี้ต่ำจริงๆนะครับ เพราะนั้นการเลือกใช้งานนะครับ ก็ต้องดู duty cycle ที่เหมาะสมด้วยนะครับ ถ้าเราใช้งานหนักนะครับ ก็จะเป็น duty cycle สัก 80% น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ ถ้าใช้ duty cycle ต่ำๆนะครับทำไปสักพักหนึ่งก็ต้องหยุดพักนะครับ เพื่อไม่ให้ขดลวดนั้นร้อนจนเกินไปนะครับ ตัวนี้นะครับ duty cycle นะครับ 50% duty cycle หมายความว่าเราทำงานไปประมาณ 5 นาทีก็ต้องหยุดพัก 5 นาทีนะครับ ครึ่งๆนะครับ ถ้า 75% duty cycle นะครับ คือทำงานไป 7 นาทีครึ่ง หยุดพัก 2 นาทีครึ่งนะครับ เรารวมกันให้เท่ากับ 10 หรือเท่ากับ 100 ก็ได้นะครับ จะเข้าใจง่ายนะครับ ถ้า 25% ก็คือทำงานไป 25 นาที หยุดพัก 75 นาทีอย่างนี้นะครับ ให้ครบ 100 นะครับทำให้เราเข้าใจง่ายนะครับ เครื่องมือตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือเครื่องเชื่อมตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีเกณฑ์ duty cycle อยู่ประมาณ 60% นะครับ ก็คือทำงานได้ประมาณสัก 6 นาทีก็ต้องหยุดพักนะครับ เพราะว่ากระแสไฟฟ้าที่สูงและแรงดันไฟฟ้าที่สูง นะครับ ก็จะทำให้เกิดความร้อนสะสมอยู่ในตัวขดลวดหรือในตัวหม้อแปลง นะครับ ซึ่งถ้าความร้อนสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเกินอุณหภูมินะครับ ที่ตัวฉนวนของ ลวดทองแดงทนได้นะครับ ลวดฉนวนก็จะละลายละลายออก จากนั้น ลวดทองแดงก็จะ เขาเรียกว่าสัมผัสติดกัน สัมผัสกันนะครับ ก็เกิดไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูคลิปอันนึงนะครับ ตัวนี้เป็นคลิปที่เราถ่ายทำไว้นะครับ เดี๋ยวนะผมปิดเสียงนิดนึงนะครับ ก็จะมีรูปคลิปมีอันนึงนะครับที่ จะเป็นเครื่องที่เสียหายนะครับ ตรงนี้เสียหายเกิดจาก หม้อแปลงเนี่ยทำงานหนักนะครับ ก็ เข้าใจว่านะครับเกิดจากการใช้งานที่อาจจะเกิน duty cycle ของเขานะครับหม้อแปลงก็เกิดการลัดวงจรนะครับซึ่งจริงๆแล้วหม้อแปลงนี้เป็นอะไรที่เสียยากมากๆนะครับ นอกเสียจากว่าใช้งานเกินกำลังก็จะเสียหายอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือหม้อแปลงใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ความร้อนสูงเกินจนกระทั่งฉนวนที่หุ้ม ขดลวดนะครับเกิดการละลายแล้วก็เกิดการสัมผัสกันของเจ้าตัว ขดลวดลัดวงจรทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับซึ่งการใช้งานนะครับเราก็ควรดู duty cycle ของเครื่องด้วยแต่ถ้าไม่มีบอกมาเลยนะครับก็ ให้ใช้อยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก 50% นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยนะครับ ในกรณีอย่างนี้ถ้าเป็นเครื่องเชื่อมที่เราซื้อมาแล้วอยู่ในรับประกันก็ยังโอเคนะครับยังสามารถเคลมได้แต่ เราก็เสียเวลาในการทำงานไปเช่นกันนะครับแต่ถ้าเครื่องที่เราซื้อมาแล้วหมดประกันไปแล้วนะครับก็หลังจากนั้นเราคงต้องซ่อมเองนะครับถ้าเราทำเสียหายนะครับก็อาจจะเป็นต้นทุนนะครับที่แฝงเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานอย่างถูกต้อง นะครับแล้วก็รู้ข้อจำกัดของเครื่องมือ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้เราสามารถใช้เครื่องมือนั้นได้อย่างยาวนาน นะครับเป็นการประหยัดนะครับแล้วก็เพิ่มกำไรให้กับเรานะครับ โอเคครับ SK ขอบคุณครับสวัสดีครับ